เย็นแต่ละเนี่ย
อืม
อืม
ชิโน่ ชิโน่หน่อยเนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมากินไส้กรอกวุ้นเส้นแล้วก็ส้มตำกันนะคะ
อืม โอเคไป
ยายลุย
ชอบวิกละ
วันนี้เราต้องพูดภาษาไทยนะ เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี เนี่ยฟังฟังไม่ออกนะ
ไอ้เด็กก็ดู
อะไรนะ เผ็ด
อืมอืม
มาดิซาลาบุยบีเนี่ยก็
ไอ้วิชตาลี เนี่ยที่เราตัดสุดดัดดิละ อังก็ยังจะจับผ่านบ่
这个鱼来了，
看
嗯
给巧个，
嗯，可不了
不是娘啊，
啊，ได้ <coughs> ได้แต่ก่อนแบบมาแล้ว อาวิ
บอกเช็คแล้วล่ะ
ต้องกินแบบนี้นะ เอาพริกยัดเข้าไป อืม ไม่มีขิงกลับมาเดี๋ยวเอาขิงก่อน
嗯，这个两百嘛，阿妈那是呢，慢点来，
เสื้อเหอวีลีดะเออ แล้วขี้รู้เนี่ย เดี๋ยว
那，
ปีเขาเจอ
น้ำเสีย
เอา มาแล้ว
ถ้ามาดิล่ะ ปากกินนี่ล่ะ ตอนนี้ ก็ทักเราเองมาจองจองมือบ้าง เฮ้ยเราเดินสกอยอ่ะ อ่ะ
เอาเมื่อไรวะ
มาละ อันจะเหมือนเลยปะล่ะ
อืม
บ้า นอนเลยยัน สาว
อ๋อน้ำบะอ๋อยี่เจ๊เพราะว่า อาจจะตื่นเวลาด้วยต้องตื่นหนึ่งครึ่งชั่วโมงด้วย
<laughs> ปอมาได้เกเลย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเจ๊เจ๊ อีอ๋อ
แต่ปีไปละ ใส่ละมันเนี่ย นอนเล่นจากไร นอนเลยปะ
อืม
อืม ตะคนอะไร ตอดเกลือ
ทุกคนยายสียอมแพ้แล้วนะ
อืม โอ้เกลือ จมูกจับ 你快记这个你，过了咋的？他们你在，他比较嘛。没拿给你呀，
อืม
来呀，我这是过了，พี่สุเลย นี่นี่ปลาลูเดิน
อืม อาแทงยาละค่ะ
อะเครื่อง
ฮะ
อะเครื่อง
อืม
ชิโบ
บัว
啊，可他哥，不是啊，你知道吗？
อืม
他开把亏了，我不不巧好一点。
อืม
嗯，那不巧好一点。
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งทักมานะคะว่า ทำไมทองกวาวผอมลงทำไมดูหน้าตอบจังนะคะก็ อยู่ในป่านะคะมันไม่ค่อยได้กินเอ่อพวกเนื้อสัตว์นะคะกินแต่ผักซะส่วนใหญ่เลยนะคะเพราะว่า ถนนหนทางที่จะเข้าเมืองเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีนะคะ
嗯
นานๆก็จะได้ไปทีนึงนะ
嗯，弟弟，ที่ที่เลยมาเล่นในโน่มาละกัน
อืม
ต้อง
อืม
โน่มาละกัน
อืม
ตามหอยร่างเลยค่ะ ที่สาค่ะ น่ะ
อืม แต่ยี่ดีเนี่ยบอกออตื้อครึ่งชั่วโมง
ตกใจอีไปเลยอ่ะ รออย่าไปขอเลย 我要去咋个？就给。
อ่ะมึงออกตื้อเลย
都是把给过了。
อ๋อไม่ชูเนี่ยประกวาดได้เลย
อีละ นับละ
อืม
อีละได้เนี่ย นี่วันเลยมาดอกไป ฮะ
อืม
ถ้าเลยมาดอกไป เนี่ยปัจจุบันบุรีแบบนี้ 我们来个产品，
อืม
啊，你要不不啦？
อืม
你个人，我要出来的钱了，然后啦，然后呢？
อืม
嗯，我是你爸，他们，他这边，啊。
嗯，啊，我那东亚呀，咱那个东亚呀，不玩的，那那没得问题。
อันนี้เดินไปจอดดิไม่นอนดิ
ฮะ
ที่นี่เลย呀
啊，你可能嘛哈的，
เนี่ย ที่นี่อ่ะ 对
เออ
นี่
啊我，啊，这样的知道吧？没建议的呀，没建议的，是的。
ถ้าหาไม่เจอเลยมันมาบดี
လောဒီဘာထိတကိညာဟာရမေဆေဘာတော့ဖာခီ
ยายกินดิ
ဘာပီလာကာလတမောစခီယခေါနာဟောဒီ
น้องว่าเดี๋ยวที่อ่อนแล้วก็เกิด เออจะได้ว่าบากาพา โอ้โหแล้วมันดูแลด้วยแบบว่ามันดูแลด้วยมันด้วย ก็มันบอกว่าผมได้ บางเรื่องมันบ้าเก็บ
นี่ก็จะเป็นวุ้นเส้นเอ้ยไส้กรอกวุ้นเส้น มีข้าวแล้วก็ใส่หมูด้วยนะ
เจหมูนี่ เจหมูนี่
มามาเล่นมาแต่มันรู้สึก มาสุดรู้ตัว มาว่า มา
ชิมุนาเตะเสระมา
ฮะ
คุบุพาชุมพูก็มาก็มา
ตาเลยกะเต้
ชิมุ
เนาะ อ่ะอ่ะก็แล้วเดี๋ยวไปอะ อะไรบ้า เนาะ
เออที่ชอบเลยจ้าปานเนาะ
หืม
เนี่ยก็จะกุ้ง
อืม
ใช่เนี่ยใช่
อืม ไก่ก็อยากกินด้วยนะทุกคน เอามานี่มานี่มานี่มา
มาเนี่ย
ฟังภาษาคนรู้เรื่องเปล่า ให้มาแต่กลับหนีนะไก่พวกนี้
เนี่ยเราได้บาทมาคุยกันละ เลย เจ้า เฮ้ยเจ้า
อืม ยายสียอมแพ้ไปแล้วค่ะ กลับไปแล้ว ไอ้ส้มตำนี่เผ็ดจริงนะคะเผ็ดมาก ตอนนี้แสบท้องแล้วล่ะ ยายกินคำแรกบอกว่า เผ็ดมาก
ที่มาที่ วันนั้นเลยก็เอาเลยปลาลุ่นอะไร น้ำไม่ใช่ ปลาลุ่นอะไร
เรียกไก่มากินด้วย อ่ะน้องไก่
ตอนนี้มันใช่กี่ทางนี้อยู่ที่เรื่อง อ่าไม่ไม่ใช่อะไร คนบางทีเนี่ยได้ขายที่เลยเนี่ยขายที่เลยว่าท่าน มันตอนนี้ว่าที่อยู่ที่ ที่ที่ที่ดู ว่าเดี๋ยวนี้ป่าเธอป่าขายแล้วป่าตัวไหนแล้วป่าเธอบอลคือแต่ว่าเด็กๆได้ ป่าเธอ เดี๋ยวป่าเธอตัวไปป่าเล่นเลย จะจะช่วยเรา อาจจะมาแต่ป่าเนี่ยป่า ป่าเล่นตัวเขาดูป่าป่าเล่น แล้วก็ป่าป่าเดี๋ยวป่า เดี๋ยวว่า นี่ไปยาแล้วบอกตัวไปยาแล้วก็ชอบดูเลยอะไรอะชอบดูอะไร คือตัวนี้อ่ะ ชอบดู อืม แล้วอย่างนั้นว่าเมาเมาหรือเปล่า ก็ด้วยนะเสียเลยตัวเลย เสียเลย แต่นอกจากนี้สรุปไปเลย
ฝนตกใส่หัวเม็ดหนึ่ง ฝนใกล้ตกแล้ว
ถ้าแล้วยายก็คือว่าหาว่าจะจะตัวมันเลย มามามาเนี่ยแล้วเลย วันนี้ มันรู้แต่แกพูดอย่างมามันรู้ปลาปูเด็กแค่นี้ มาแล้วปลาไม่นานเสียไม่นานถ้าเกิดอะไรคืออะไรที่นั่นเดี๋ยวไปตัวนั่นตัวต่อได้กี่วัน เสียก็ว่ามันจะเรียกว่าได้เกลืออะไรแต่แรกแบบนี้นะฮัทแบบนี้ก็เกลืออะไร เกลืออะไรแล้วก็มาห้ามาเกลืออะไร มันขึ้นยาตาไฟมาเจอมาอะไร
ไก่ไปไหนหมดละ โอ้ยเผ็ด
ไอ้มีฮาวายสุ มีฮาวายสุกุบริปันได้บ้างกูไอ้
อ่ะ
ว่ามันไม่มีความไม่ได้อยู่แล้วก็เข้าไป
ทุกคนคะตอนนี้อ่ะกินไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่ามันเผ็ดมากเผ็ดแบบ เผ็ดถึงหูเลยอะนะ ก็ก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก็
บ๊ายบาย
มาการก็คือ
น้ำตาไหลเลย